สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับคณิตศาสตร์ครูนุชนะคะ วันนี้ครูนุชจะพานักเรียนมาดูโจทย์ลอการิทึมข้อนี้นะคะ เอาละค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะ log สามฐานแปดเท่ากับ x log สามฐานสองจงหาค่า x ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราลองมาดูนะคะ ข้อนี้อาจจะมีหลายวิธีนะคะ แต่เทคนิคของครูนุชก็คือ เราลองมองตรงนี้นะคะ ฐานแปด ตรงนี้ฐานสอง ใช้เทคนิคการทำฐานให้เท่ากันค่ะ เริ่มเลยนะคะ ก็จะเป็น log สามฐานแปดทำให้เป็นฐานสองก็คือสองยกกำลังสามใช่ไหมคะ เอาละค่ะ ก็จะเท่ากับ x log สามฐานสอง เมื่อฐานเท่ากันแล้ว เราจะจัดรูปเลขชี้กำลังตัวนี้ออกมาด้านนอกก็คือเป็นตัวส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้หนึ่งส่วนสาม ด้านบนนี้นะคะเป็นหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันยกกำลังหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราจะมีสมบัติที่ว่าเลขชี้กำลังข้างบนสามารถย้ายมาเป็นตัวเศษได้นะคะ ส่วนเลขชี้กำลังของฐานเราสามารถดึงมาเป็นตัวส่วนด้านหน้าได้เลยนะคะ ดังนั้นก็จะได้หนึ่งส่วนสาม ล็อกสามฐานสองนะคะ เท่ากับ x ล็อกสามฐานสอง เห็นไหมคะว่าสมการจะได้ลักษณะที่เท่ากันคือสองก้อนนี้ ดังนั้นเราจะสรุปได้เลยนะคะว่าด้านหน้ามีค่าเป็นไงกันคะ เท่ากันได้เลย เพราะฉะนั้น x ตอบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ แค่นี้เองค่ะเด็กๆไม่ยากเลยนะคะ ลองไปฝึกดูนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ